สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมบ้านเดี่ยว ติดถนนลาดกระบัง ทำเลดีเลยแหละ เพราะอยู่ใกล้จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์นะคะ บ้านเดี่ยวโครงการดัง เดอะเซ็นโทรอ่อนนุชลาดกระบัง บ้านเดี่ยวพื้นที่เยอะนะ ตามที่เห็นเลย มีพื้นที่สวนนะคะ พื้นที่ใช้สอยก็กำลังดี เยอะอยู่เหมือนกันแหละนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ ตารางวา ข้างในเนี่ยมีห้องโถงห้องนั่งเล่น แบ่งโซนห้องครัวนะคะ แบ่งโซนในส่วนของที่จะขึ้นไปชั้นบนอีกด้วยนะคะ ก็ทำเป็นฉากกั้นขึ้นกำแพงทำอย่างดีเลย บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน มี สาม ห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่ก็ โอ้โห พื้นที่ดีเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็อีกสองห้องนอนเล็ก มีห้องน้ำตรงกลางนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านหลังนี้เนี่ย เราสามารถที่ขยายเพิ่มเติมเข้าไปอีกได้ เพราะว่าเนื้อที่ด้านข้างเขามีเยอะ โครงการนี้เป็นโครงการดีค่ะ อย่างที่บอกไป The Central อ่อนนุช คำว่า Central เนี่ยก็โอ้โหคุ้นหูเลยแหละนะคะ มีอยู่หลายจุดเลย อยู่ในทำเลดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ สภาพแวดล้อมก็เพื่อนบ้านดี ออกมาข้างนอกก็โอ้โห ค่อนข้างเดินทางสะดวก ไปมอเตอร์เวย์เชื่อมต่อทั้งบางปะอิน ชลบุรี ไม่แก่บางนา ไปซีคอนสแควร์ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตลาดเอี่ยมสมบัติก็ได้อีก ตลาดดังอยู่นะคะที่นี่ ก็ท่านใดกำลังมองหาในส่วนของบ้านไซส์ประมาณนี้นะ สามห้องนอน ก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ฟ้าแนบไว้นะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สวัสดีจ้า